สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักนะครับ ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมของชาวราศีมิถุน คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายนถึง สิบสาม กรกฎาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีหรือลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีมิถุนทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกัน หรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ มาดูกันเนาะชาวราศีมิถุนในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ชาวราศีมิถุนในอดีตที่ผ่านมาคุณรู้สึกไม่ค่อยอยากไปยุ่งเขาคนนั้นแล้วเพราะคุณรู้สึกว่าปล่อยวางไปแล้วไม่อยากสนใจแล้วอะนะเขาเองก็กลับเขาคนนั้นก็กลับมาเสียดายคุณอยากกลับมาหาคุณมาวุ่นวายจอกแจ๊กจอแจแต่คุณก็ทำให้เหมือนไม่สนใจอะไม่ได้เห็นค่าอะไรเพราะคุณรู้สึกว่าทางที่ที่คุณเลือกใหม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการหรือคนใหม่ๆที่คุณคบอะคุณ happy มีความสุขแล้วนะครับแล้วก็ช่วงปัจจุบันแล้วเนาะสิบสี่ สิบสี่ พฤษภาคมช่วงนี้เป็นยังไงบ้างช่วงปัจจุบันเนี่ยคุณก็เองมีเรื่องต้องจัดการเยอะแยะไปหมดเลยเขาคนนั้นก็มองว่า เออไม่ค่อยอยากไปยุ่งกับคุณแล้วช่วงนี้เท่าไหร่เพราะคุณดูไปสนใจเรื่องนั้นเรื่องนี้เขาเลยรู้สึกเออปล่อยไปดีกว่าคุณอารมณ์ไม่ดีคุณมีเรื่องจัดการก็ต่างคนต่างอยู่อย่างเงี้ยไปแหละเขาเองก็เป็นคล้ายๆว่าอยู่ในช่วงที่ทำใจอ่ะนะในเมื่อคุณไม่ได้สนใจเขาเองก็รู้สึกต้องยอมแพ้คล้ายๆจะเป็นการยอมแพ้แต่ยังอดที่จะสนใจคุณไม่ได้แล้วช่วงนี้คุณเองอ่ะนอกจากจะมีเรื่องวุ่นวายให้ ให้ต้องจัดการแล้วคุณก็เริ่มก็รู้สึกว่าเออเขาก็ดูเงียบๆไปนะเขาคนนี้นะดูหายๆดูเงียบไปอะไรเงี้ยนะก็มีจุดสังเกตเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ มาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ คือคุณเองก็ไม่ค่อยอยากไปวุ่นวายอะไรเขาเท่าไหร่หรอกเพราะคุณรู้สึกว่า เหนื่อยอะนะต่างคนต่างอยู่แบบนี้ดีแล้วนะครับคุณก็ไปสนใจเรื่องคุณฉันก็มีเรื่องฉันต้องจัดการฉะนั้นต่างคนต่างไปเนี้ยเป็นทางเลือกที่ถูกต้องแล้วนะคะแล้วคุณก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากสนใจไม่อยากกลับหันไปมองเขาด้วยซ้ำและเขาล่ะเขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะเขาเองก็ค่อนข้างเสียดายไหมจริงๆก็เสียดายแหละแต่เหมือนเขาทำอะไรไม่ได้แล้วว่าในเมื่อคุณที่เลือกที่จะไม่สนใจจากไปแล้วเขาได้แต่ยืนมองดูอย่างห่างแล้วให้คุณจากไปแล้วเขาก็เลยมองว่าเออถ้าเกิดเขาจะตัดใจคุณนะถ้าวันใดวันหนึ่งคุณจะมาเสียดายอย่ามาเสียดายนะเขาก็มีความโมโหด้วยเหมือนกัน <laughs> ในใจลึกๆนะครับนะ เดี๋ยวไปดูกันเนาะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ เอามาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็นสองชุดนะครับชุดแรกเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสอง พฤษภาคมส่วนไพ่อีกชุดชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ โดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีเอ่อมิถุนบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะครับ มาดู สิบห้าถึงยี่สิบสอง พฤษภาคมกันเนาะช่วงนี้ชาวมิถุนเป็นยังไงบ้างเอ่ย สิบห้าถึงยี่สิบสอง มิถุนายนช่วงนี้เอ่อเขาคนนั้นก็จะเงียบนิ่งๆไปนะไม่สนใจนะแต่เพียงเพียงเพียงแต่ว่าเขาจะทำตัวโดดเด่นนิดนึงไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ออกสื่อโพสต์นู่นโพสต์นี่อะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อให้เขาเขาเขาจะแสดงเห็นว่าเขาเองก็มีความสุขโดยที่ไม่มีคุณน่ะเขาไม่จำเป็นต้องมีคุณก็ได้นะนะครับแต่ใจอีกใจหนึ่งเขาก็ยังมาอยากให้แสดงให้เขารู้ว่าเขาเองก็แบบไม่ได้แคร์คุณเท่าไหร่นะซึ่งคุณก็ไม่ได้สนใจนะเขาจะทำยังไงจะแสดงออกยังไงคุณก็เฉยๆก็เรื่องก็เรื่องของเขาไปเพราะตอนนี้คุณมีเรื่องที่ต้องจัดการเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องคนใหม่ๆที่คุณคบหาดูใจฉะนั้นเขาจะแสดงปฏิกิริยายังไง คุณก็รู้สึกว่ามันไม่ได้สำคัญต่อตัวคุณมากนักนะครับ แล้วก็ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ ยี่สิบสามถึงสามสิบ พฤษภาคมคุณก็เหมือนเดิมนะ happy มีความสุขดีจัดการเรื่องนู้นเรื่องนี้ของคุณอ่ะซึ่งเขามันทำให้เขาหงุดหงิดอ่ะนะ เขารู้สึกค่อนข้างหงุดหงิดเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำมาแทนที่คุณจะมีปฏิกิริยาอะไรบ้างคุณกลับไม่มีปฏิกิริยาอะไรไม่ได้สนใจเลยเขาก็เลยค่อนข้างมีความโมโหหัวร้อนเกิดขึ้นแล้วก็ เขาก็จะมารู้ตัวเองว่าเออจริงๆอ่ะเขาเองก็ยังตัดใจคุณได้ไม่เท่าไหร่นักนะครับก็มีความรู้สึกเสียดายคุณเกิดขึ้นเพราะอย่างนั้นนะแต่เพียงแต่ว่าเขาเองก็ไม่อยากกลับไปง้อแล้วไม่อยากพยายามอะไรแล้วเพราะคุณพอที่ผ่านมาเขาเหมือนกับไปง้อหรือพยายามอะไรคุณอะไรต่างๆเนี่ยคุณเองก็ไม่ได้สนใจฉะนั้นเขารู้สึกว่าจะไม่จะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วนะครับ นะแต่เพียงแต่ว่ามันก็ห้ามใจที่ยังสนใจคุณไม่ได้อะไรแต่คุณอะ ไม่ได้แคร์ไม่ได้สนใจนะเขาจะทำอะไรคุณก็เหมือนลอยตัวไปเรื่อยๆนะคุณรู้สึกฉันก็สนใจเรื่องของฉันนะคนคนนี้ฉันก็ไม่ได้ไปอะไรอีกแล้วไม่ได้ให้ค่าไม่ให้ความสำคัญอะไรแล้วด้วยซ้ำก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีพฤษภเอ้ยชาวราศีมิถุนไปแค่นี้นะครับ ชาวราศีมิถุนท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งไลน์เดี๋ยวไว้ใต้คลิปนี้เนาะคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเจอใหม่ที่คลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้า